นี่คือ ยอดของถ้ำพระ คู่กับ ถ้ำแก้ว ด้านในก็มีถ้ำ แต่นี่คือยอดเขา มีธงด้วยไม่รู้ใครเอาขึ้นไปติดไว้ คงจะเป็นชาวบ้านแถบนี้ สมัยก่อนที่นี่เป็นที่อยู่ของพกค คือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เป็นดงเลยว่างั้น นะถ้ำพระเป็นถ้ำเก่าโบราณ นี่ เอาธง มาแปะธงชาติธงธรรมจักร เป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่เป็นดินแดนพุทธศาสนา ใครอยากมาปีนเขาก็ปีนได้มาได้ นี่